วิธีปิดแสดงความคิดเห็น TikTok ทำง่ายๆตามมาดูได้เลยครับ เราไม่ต้องการให้ใครแสดงความคิดเห็นบน TikTok ของเรา อาจจะด้วยเหตุผลและความเป็นส่วนตัวของเรานะครับ แตะไอคอนจุด3จุดแนวนอน จากนั้นเลื่อนไอคอนด้านล่างสุด หาไอคอนที่ชื่อว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว แตะไอคอนการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ตรงหัวข้ออนุญาตให้แสดงความคิดเห็น ปกติจะเปิดเป็นไอคอนสีฟ้านะครับ เราจะทำการสไลด์ปิดเพื่อปิดแสดงความคิดเห็นในคลิปของเรา จะสังเกตตรงไอคอนแสดงความคิดเห็น จะไม่สามารถแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าต้องการเปิดให้แสดงความคิดเห็นได้เหมือนเดิม แตะไอคอนจุด3จุดแนวนอน จากนั้นเลื่อนไอคอนด้านล่างสุด หาไอคอนการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะเข้าไปในไอคอนการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเหมือนเดิมนะครับ ตรงหัวข้ออนุญาตให้แสดงความคิดเห็น เราก็เลื่อนเปิดให้เป็นไอคอนสีฟ้านะครับ ทำง่ายๆกดติดตาม แจ้งเตือน หัวใจมันแชร์ครับแม่ๆครับ